ฆ่าพ่อฆ่าแม่
จับได้เป็นเทื่อละหลายๆ ล้านเม็ด
จับได้ก็บ่ชนะ
แฮงมาเก่ากว่าเก่า มาหลายกว่าเก่า
บ่ชนะสิจับเนาะ
แม่น
อีหลีตั๊ว พ่อแม่เลี้ยงมาจนเนาะ เลี้ยงมาซั่วสิใหญ่ มาเจอยาเม็ดเดียวนี่ จบเลย จบข่าวเลย ทำไมต้อง บาปอีหลี ซุมเฮ็ดอันนี้มาบาป บาป
งานการบ่ทัน เรียนก็บ่เรียน ซอยหยังก็บ่ซอย ซ้ำบ่นำมา แม่น มาทำลายมัน
คือบ่เลี้ยงบ่ดูก็บ่เป็นหยัง พ่อแม่นั่นแม่นบ่
ยามมีให้กิน
จ้า
คันบ่ถูกใจก็อาละวาด คันบ่มีกินก็อาละวาด
พ่อแม่นั่นบ่เลี้ยงบ่ดูเพิ่นก็บ่เป็นหยัง ฮอดมื้อตายเพิ่นก็ตายแม่นบ่ แต่ว่าเจ้าของนั่นติมาให้เพิ่นดูแลอีกยามเฒ่ายามแก่นี่มันแม่นบ่ <coughs> เว้าไปก็โทษพ่อโทษแม่ล่ะวะ บ่มีเวลาดูแล บ่มีเวลาสั่งสอน คือสุภาษิตจีนเขาว่า ลูกข้าน้อยไม่ดี ข้าน้อยสมควรตายน่ะ แม่นอีหลีเด้อตา แม่นอีหลีเด้อค่ะ
แม่นอีหลี
ถามว่าลูกทำไมเป็นอย่างนี้ อันก็ยายเลี้ยง เอาแล้วทำไมให้ยายเลี้ยง แล้วตัวเองอยู่ไหน แม่นบ่ มันก็วนมาหาเจ้าของที่เราด้วยค่ะ เออ เพราะฉะนั้นนี่ พ่อแม่นี่แหละ ตัวสำคัญเลย แล้วก็หาเงินเนี่ย เอา หาเงินมาให้ไผล่ะ หามาเลี้ยงลูกยามติดยาติ <laughs> เอ้ย เว้าก็บ่ได้ว่าเจ้าของดีเด้อ แต่ว่าก็ระวังมาตลอดเลยนะคะ
ลูกมันก็บ่เลือกที่เกิด แนวมันเกิดอยู่ใน
มันเลือกบ่ได้อะ
ผู้ตระกูลสูงๆ เขาเจ้าก็เป็น ลูกเขาเจ้าเป็น มีที่สุดหลายๆ ก็เป็น
แต่ไม่มีปองอยู่นั่นล่ะ
มันมีเงินหลาย โอ้ ลูกเลี้ยงลูก มันได้หยัง รถเบนซ์ รถหรูๆ ส่ำของ